สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งในคอสออกกับคอสออก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ lol Wild Rift นะครับพี่ก็จะเอาประวัติของแชมเปี้ยนใน Wild Rift เนี่ยมาเล่าตาม request กันนะฮะและวันนี้ก็ถึงคิวของ Camille โอ้โห รูปร่างหน้าตาเธอเนี่ยแบบสวยเด่นน่าสนใจสุดๆเลยนะครับเราไปดูกันดีกว่านะว่าประวัติของสาวสุดเท่จากพิวโทเวอร์คนนี้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย ตระกูลเฟอร์รอสเข้าใจเรื่องการเสียสละ แหล่งสร้างความมั่งคั่งที่สำคัญของตระกูลคือคริสตัลหายากที่ได้จากแบล็คเคิร์นซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีถิ่นฐานอยู่ในชูริมา เฮกคริสตัลหรือคริสตัลแรกเหล่านี้มีพลังที่ตามปกติแล้วจะใช้ในหมู่ผู้ที่มีเวทมนต์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเท่านั้นพี่สาวของย่าทวดของ Camille ต้องสูญเสียแขนข้างหนึ่งไปในระหว่างการบุกเบิกสำรวจการเสียสละนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจอันนำไปสู่คติพจน์ประจำตระกูลที่ว่าเพื่อครอบครัวข้าพร้อมเสียสละ แบล็คเคิร์นเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดและครอบครัวของ Camille ต้องนำคริสตัลเหล่านั้นมาผ่านขั้นตอนการเสริมประสิทธิภาพด้วยการลงทุนลับในเทคโนโลยีเคมีและการแปรสภาพธาตุรูนช่วยให้พวกเขาสามารถพัฒนาคริสตัลเฮกสังเคราะห์ซึ่งแม้จะมีพลังน้อยกว่าแต่ผลิตได้ง่ายกว่าได้สำเร็จแต่นั่นก็มีผลเสียเช่นกัน มีข่าวลือที่พูดกันมานานแล้วว่าการผลิตคริสตัลสังเคราะห์เป็นต้นเหตุของหมอกซอนเกรนอกจากนี้ตระกูลเฟอร์รอสใช้ทั้งวิธีการจารกรรมข้อมูลการข่มขู่และการสังหารซึ่งเป็นหนทางเดียวที่ทำให้พวกเขาสามารถผูกขาดทรัพยากรล้ำค่าชนิดนี้และสามารถเดินสายผลิตในซอนอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสถานะอันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของตระกูลในย่านบลูวินคอร์ดของพิวโทเวอร์ในฐานะที่มีอายุมากที่สุดในบรรดาทายาทที่ยังมีชีวิตอยู่ของเหล่าหัวหน้าตระกูลเฟอร์รอส Camille จึงได้รับการศึกษาที่เพียบพร้อมเธอมีครูชั้นยอดได้เรียนภาษาต่างประเทศหลายภาษาและเล่นเชลโลวินนาได้ดีเทียบกับหัวหน้าวงดนตรีอีกทั้งยังได้ฝึกอ่านเขียนภาษาชูริมาโบราณในขณะที่ช่วยพ่อของเธอขุดสำรวจหุบเขาโอดิน ตามธรรมเนียมแล้วหนึ่งในทายาทรุ่นเยาว์จะต้องรับหน้าที่หัวหน้าสายลับและทำงานร่วมกับหัวหน้าตระกูลโดยใช้ทุกวิถีทางที่จำเป็นเพื่อความสำเร็จของตระกูลแต่ทว่าสเตวานน้องชายของ Camille ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเธอจึงต้องทำหน้าที่นี้แทนสเตวานเฝ้ามองด้วยความอิจฉาที่ Camille มีโอกาสได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมเธอพัฒนาฝีมือจนเชี่ยวชาญในการต่อสู้การลาดตระเวนสอดแนมและการสอบสวน เมื่อ Camille อายุ ยี่สิบห้า ปี อันธพาลชาวซอนที่ผ่านการเสริมพลังมาแล้วได้โจมตีเธอและพ่อด้วยเป้าหมายที่จะขโมยความลับทางการค้ามูลค่ามหาศาลพ่อของเธอเสียชีวิตเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและแม่ของเธอก็ตรอมใจตายตามไปในไม่ช้า สเตวานได้กลายมาเป็นหัวหน้าตระกูลและทุ่มเทเพิ่มอีกเท่าตัวในการวิจัยเกี่ยวกับการเสริมพลังเฮกเทคให้กับมนุษย์ด้วยความกระเหี้ยนกระหือรือที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือผู้นำที่กล้าแกร่ง หลังจากไว้ทุกข์ครบปีสเตวานได้ดูแลพิธีรับตำแหน่งของฮาคิมนาเตรินักผลึกศาสตร์หนุ่มอนาคตไกลจากเมืองเบลชุนซึ่งอยู่ริมชายฝั่งของแดนชูริมาที่มาทำหน้าที่เป็นหัวหน้านักประดิษฐ์ประจำตระกูล Camille ขอให้ฮาคิมช่วยเสริมพลังเฮกเทคเพื่อที่เธอจะได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ฮาคิมรู้สึกถูกตาต้องใจ Camille ตั้งแต่แรกพบและความสัมพันธ์ของทั้งสองได้พัฒนาใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่พวกเขาทำงานร่วมกันและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของชูริมาในยามดึกในที่สุด Camille ก็เริ่มมีใจให้ฮาคิมทั้งคู่เริ่มแสดงความรู้สึกที่มีต่อกันมากขึ้นโดยไม่ได้ใส่ใจระวังเนื่องจากทั้งสองรู้ดีว่าการผ่าตัดคือจุดจบของการได้ใช้เวลาร่วมกันฮาคิมจะต้องไปดูแลโครงการอื่นต่อในขณะที่ Camille จะต้องทุ่มเทสุดตัวและหัวใจในการทำหน้าที่หัวหน้าสายลับที่สำคัญฮาคิมหวั่นใจว่าเมื่อคว้านหัวใจของ Camille ออกเขาอาจจะทำให้เธอสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ไปด้วยเพียงไม่กี่วันก่อนการผ่าตัดของ Camille ฮาคิมได้ขอ Camille แต่งงานและอ้อนวอนให้เธอหนีไปกับเขานี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของ Camille ที่เธอรู้สึกลังเลสับสน สเตวานไม่มีความรู้สึกขัดแย้งในใจเช่นนั้นเพราะเขาต้องการให้ Camille ทำให้สิ่งที่เขาวาดหวังไว้ให้เป็นจริงเมื่อเขาร่วงรู้ความลับเกี่ยวกับการขอแต่งงานเขาจึงวางแผนจัดฉากให้ตนเองโดนทำร้ายในขณะที่ Camille และฮาคิมอยู่ด้วยกันเมื่อเห็นน้องชายในสภาพบาดเจ็บเลือดอาบ Camille ตระหนักขึ้นในใจถึงเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากเธอปันใจไปทุ่มเทให้กับสิ่งอื่นนอกจากครอบครัว ฮาคิมขอร้องอ้อนวอน Camille แต่เธอไม่ยอมฟังเพื่อครอบครัวเธอยอมเสียสละได้ Camille ยุติความสัมพันธ์กับฮาคิมและยืนกรานให้เดินหน้าการผ่าตัดตามที่เธอได้ตั้งใจไว้มีแต่ชายผู้นี้เท่านั้นที่จะทำให้การผ่าตัดครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัยดังนั้นเขาจึงลงมือผ่าตัดเอาหัวใจของ Camille ออกและใส่เฮกเทคเข้าไปแทนที่จากนั้นเขาก็ลาออกเมื่อหญิงสาวตื่นขึ้นมาห้องทดลองที่ทั้งสองเคยได้อยู่ร่วมกันกลับไม่เหลือใครอีกแล้ว Camille จดจ่ออยู่กับแต่งานของตน เธอเดินหน้าแปลงสภาพร่างกายเพิ่มในส่วนของท่อนขาใบมีด สะโพกที่ติดชุดสลิง และการเสริมเฮกเทคอื่นๆอีกเล็กน้อย ซึ่งทำให้บางคนนึกสงสัยว่าเธอยังคงมีความเป็นอิสตรีเหลืออยู่เพียงใด และในขณะที่ตระกูลเฟอร์รอสสั่งสมอำนาจและความมั่งคั่งให้เพิ่มพูนมากขึ้น ภารกิจที่ Camille ต้องทำก็ยิ่งโหดร้ายและอันตรายมากขึ้นไปด้วย หัวใจเฮกเทคทำให้ร่างของ Camille ไม่มีความแก่ชรา แต่ทว่ากาลเวลาไม่ได้ปราณีน้องชายของเธอเช่นนั้นด้วย แม้ร่างกายของสเตวานจะอ่อนแอลง แต่เขายังคงกุมอำนาจเหนือตระกูลไว้ในอุ้งมือเหล็กของตนดังเดิม ในที่สุด Camille ก็ได้ค้นพบว่าสเตวานก็ทำการทรยศอันร้ายกาจและได้รู้ความจริงว่าแผนชั่วร้ายของเขาไม่ได้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของตระกูลอีกต่อไป ในนาทีนั้น Camille ลบเสี้ยวความรู้สึกสุดท้ายที่ยังมีให้กับน้องชายของเธอไปอย่างหมดสิ้น หลังจากแต่งตั้งเหลนสาวคนโปรดของเธอให้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลแล้ว Camille ได้หันมารับผิดชอบกิจการสาธารณะของครอบครัว รวมไปถึงปฏิบัติการมืดต่างๆ ในฐานะผู้แก้ไขปัญหาที่ยากลำบาก เธอได้แปลงสภาพร่างกายไปสู่อีกขั้น ก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ และพร้อมที่จะตัดสินใจโดยไร้ความรู้สึก แต่ทว่าความรู้สึกเศร้าโหยหาแปลกๆ ที่อยู่ในหัวใจเฮกเทคอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาก็เป็นได้ แต่ถึงกระนั้น Camille ก็ไม่ยอมนั่งอยู่เฉย และสร้างความกระปรี้กระเปร่าให้ตัวเอง ด้วยการโจรกรรมชั้นยอดเพื่อขโมยข้อมูลลับของคู่แข่ง ถ้าหากมีชาชงสดใหม่สักแก้ว และการเดินเป็นระยะทางไกล ท่ามกลางหมอกซอนเกร ก็ทำให้เธอไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของ Camille นะ โอ้โหดูดิ ความทรยศของตระกูล ความรักที่ไม่อาจจะเป็นไปได้ เอ็นดูแฟนเขาด้วยนะที่แบบต้องลาออกไปอ่ะ แต่เธอเป็นคนที่มีปณิธานชัดเจนตามตระกูลเลยนะว่าแบบถ้าเพื่อตระกูลเนี่ยเสียสละได้นะฮะ สุดจัดประหลัดจิกจริงๆนะสำหรับสาวคนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่นะว่าจะเป็นประวัติของแชมเปี้ยนตัวไหนใน Wild Rift นะฮะถ้าน้องอยากดูตัวไหนเนี่ยพิมพ์มาบอกได้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe นะครับไปติดตามพี่ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะแล้วก็ถ้าใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสมัครใน YouTube เลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่เนี่ยทำคลิปต่อไปยาวๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ